ครับพ่อพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็เป็นงานที่คุณป้าเพิ่นได้จากไป จากลูกจากเต้าจากพี่จากน้องก็เหลือแต่พี่น้องสิมา
ลำดับต่อไปจะเป็นฝ่ายบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อค่ะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดศีล นำเอาสาธุโมทนาบุญเด้ อรวยๆเด้อแม่นี่ให้รวยได้อปลดหนี้ปลดสินได้เจ้า
เรียนเชิญนางวราพรหลิว
ปลดให้เพิ่นได้เจ้าปลดไปแล้ว
รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อค่ะ
ครับญาติเยอะนะครับเด้อกับโอ้เป็นอย่างบุญนี่พอพี่น้องฝนตก
เรียนเชิญนายสำลิดพิข้อแนะ
นะครับ ตกมาเป็นจักมื้อแล้วคุณพ่อ
สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อหมู่ที่แปดค่ะ
เออ คุณแม่ เอ่อฝนตกเป็นอาทิตย์เด้อพ่อพี่น้องแต่ว่าคุณแม่นี่นี่เพิ่นเสียชีวิตด้วยการที่ว่า
เรียนเชิญนายเจริญดาหาร
เออเพิ่นไปล้างมือในหนองน้ำ
สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อหมู่ที่สิบค่ะ
ที่ว่าเพิ่นตายซุ่ม และตายเย็น เออแต่ว่ามหัศจรรย์อีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มือ
เรียนเชิญนายดาวใส
อ่า ส่งเล่า เข้ามานะครับเมรุ ฝนบ่ตกเลยพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อวางแล้วนะคะ
มันสิตกมืดมือมืดขึ้นกะยามือนี่กูซุ่มกูเย็นพอแห้งแล้วกูสิโชคให้ลาภพ่อแม่พี่น้องที่มาเฮ็ดบุญน้ำกูซะนี่มันว่า
ขออภัยค่ะ
เอามานี่สาธุเด้อ สาธุคุณพ่อเรื่อยๆเด้อเรื่อยๆเรื่อยๆอีกเรื่อยซ้ำเรื่อยซากอยู่ดีมีแห้งเด้
เรียนเชิญนายทองพูนบูรพารองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อค่ะ
อ มันแปลกว่าคุณพ่อ ฝนตกมามื้อนี้หยุดมา บุญบารมีเราบ่ธรรมดาเราไปซุ่มไปเย็น แต่มื้อนี้เล่าบ่ให้ฝนตกเลยเนาะเป็นตะงึดบ่
โอ้ยก็ยังว่าได้เอาเต่าไปไอ้จันนอเต่าไตเข้ามา
เออเต่ากับไตเข้ามาบ่พ่อ
อืม
โอ้จะคักบ่คักได้อพ่อพี่น้องนะครับ
และขอเรียนเชิญคณะอสม
ขนาดเต่ายังไต
หมู่ที่สี
เข้ามาเฮียนเล่าบ้านเล่าพ่อพี่น้องเอ้ยเอาสาธุเอาคุณพ่อเด้
่บ้านทางหมากคูณ และหมู่ที่แปดบ้านหนองกระทิงค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
อ โมทนาบุญน้ำสาธุรวยๆสุขภาพแข็งแรงเด้อเงินไหลน่องทองไหลมาเด้อ
เนี่ยไปนี่
อืม
เตี้ยมือมือขึ้น เขาเอาไปปล่อยอีกแล้ว
ครับ เต่าที่ฝันดีพ่อพ่อฝันดีบ่นี่
โตจริงเลยแหละ
บ่ฝันดีบ่นี่ อันนี้เต่าตัวจริงแม่นพ่อพ่อ
เต่าจริง
อุ้ยเต่าจริง
ไตเข้ามาอีหลี
นี่เต่ามีจักขาล่ะแปลว่าจังไหนอีพ่อ
เต่าสีหัวหนึ่ง
เต่าสี่ หัวหนึ่ง
เออ
สี่หนึ่งบ่
ก็อาจจะ
เออ
หางนี่
เออ
หาง อืมหางก็นับแต่ตัว
เออ
สองหาง
ครับ
ก็สินับกันตัว
เออเอาสาธุเด้อสาธุเอาโมทนาบุญนำเด้อสาธุเด้อยายนี่เอ้ยพ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆเพื่อนมิตรมิตรสหายเออสามตัวแตกสองตัวแตกได้ยายนี่ผู้ใดแบกนี่แบกสินเจ้าพดให้เพิ่นเด้อ
สี่ขาห้า หก สามตัว
สาธุเลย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 บนล่าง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 แตกบนแตกล่างฝาโลงแปดสามสี่รถแห่สองสี่ หกสี่ตด โอ้ เพิ่นตดเนาะต้อง <laughs> หลายตัวตัว สาธุสาธุ เจ้าตัวเดียวอีหลีบ่ ตัวเดียวก็เลขวิ่งตอนแล้วเนาะเฮ็ดจังได๋ ตัวเดียวก็สี่เด้อพ่อพี่น้อง
ลำดับต่อไปขอเชิญเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยและกรวดน้ำค่ะ
หกตัวพุ่นเนาะรางวัลที่หนึ่งไป ครับ สาธุสาธุเด้อพ่อพี่น้องแม่ตาเต่าก็ยังไต่มาเด้อ ครับอ่าคลิปนี้ก็สิฝากพ่อพี่น้องไว้นะครับเด้อ
ใส่รถ มาแกใส่รถออกมาก็เอามา
เออ ครับผมไปปล่อยแล้วมันบ่ครับหลวงพ่อเพิ่นเมตตาแล้วเนาะโอ้ผมก็ลืมไป
ให้กัน จันนอกเพิ่นก็สวด
เออสาธุนั่นคืออานิสงส์ผลบุญแม่ตาเต่ากับไตเข้าบ้านมันเป็นมงคลบ้านเลขที่เพิ่นตัวใดครับ
เทียนสองเล่ม ยังบ่ฮู้อีก
ที่โอ้ต้องถามนี่นี่บ้านเลขที่เพิ่นนี่ ครับอืม พ่อแม่พี่น้องเด้อครับขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุคน
แต่เราเพิ่นก็
อ่าผู้ที่มารวมบุญรวม
เอาเทียนมา
กุศลกับอ่าคุณแม่นี่นะครับมื้อนี้อาจารย์ก็เป็นตัวแทนให้อาจารย์สมหวังปู่แปดศอกเป็นตัวแทนให้กับอ่าคุณแม่นี่เพิ่นนะครับก็คือเป็นพี่เป็นน้อง
เทียนสองดอก เทียน บ่แล้วมื้อเช้านี่ก็ ไต่เข้ามาอีกอยู่เลาะ
เป็น อ่า
ห้องดอกไม้
อาจารย์ก็เป็นลูกเป็นหลานคือพี่คือน้องเด้อพ่อพี่น้อง
เลาะข้างกำแพงเฮียน
อ่ะต่อไปก็สิสักลังกาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
นะครับ ฝากบุญฝากกุศลสุขุสุคนครับ
ตวานิรุสันเต เตสังโวปัสโมสุโข สาเบสัตตามรันติจา มาลิงสุจาสามิ นาทิเมเอทสังสโย
สาธุ โอ้ยบ่ธรรมดาดิขึ้น เต่าไตเขาเนี่ยเพิ่นแม่ เออหักจำได้ อันนี้บ่ได้ฝันนี่ครับ
พร
บ่ได้นิมิตนี่ครับเต่าแท้ครับเห็นโตแล้วมาปล่อยมื้อเช้านี่
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ
ตัวบักใหญ่พุ่นนี่ เออรับพรนะยายนี่รับพรนะรับพรนะสามตัวแตกสองตัวแตกได้เจ้า พ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาตะไกลคือหยังนี่เจ้า
อิชิตังปัจฉิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
ลูกสาวอยู่ไกลมาก็มาบ่ได้
โค วินั ส
อืม
ตุมา
ก็เลยบ่ได้มา
ภ
เผาแม่
วัตวันตรายโย
เออเพราะว่าลูกสาวอยู่ต่างประเทศ
สุขี ติ
เออฮอดมือพุ่นละฉลองพุ่นละลูกสาวสิมาเฮ็ดบุญอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
คา ยุโก ภ วะ ติวั น
เออก็ลูกสาวเพิ่นก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้อง สุขุสุขคนอืม เอ่อก็คือ อาจารย์สมหวังเป็นผู้อ่า อ่าเป็นตัวแทนขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อพี่น้องสุขุสุขคน ที่มารวมบุญกับ คุณแม่นี่ณมื้อนี้วันนี้
ยันจักโคดาคินาดินนาสังฆมเหสุปฏิทิตา
ครับ
เดคารตังหิตายะ ส
ศาลาก็เต็มนะครับเด้
ย ติธัมโมจายังนิดัสสิโต
อคนมามื้อนี้หลากหลาย ครับ
เปตานาปุชาจักตาอุลาลา บาลัญจาภิโคนามาโนปดิน
เอาเห็นรถคันแรกเพิ่นตัวใดก็
พานุมาตรนาคเน
คันแรกที่ผ่านมา
ห้าสามเก้ายังวะ
ประกอบอาชีพที่ประเทศสเปน
ห้าสามเก้าเด้อพ่อพี่น้อง บักเขียบักเขีย
แน่มันมักออกตัว
และลำดับที่สาม
บักเขียเพิ่นนี่บักเขียเพิ่นนี่
บักเขียหนูเห็นสามหกล่ะ
นายบุญมีนาคเน
บักเขียเห็นสามหกเด้อพ่อพี่น้องอืม
รถพารถ
คุณแม่น
อืมสาม
รถที่สวนทาง
ี
เก้า
เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่
กับรถเก๋ง รถเก๋ง
และสังคมเป็นอย่างสูง
มอเตอร์ไซค์คันนั้นบ่บ่เอามอเตอร์ไซค์เอารถ
คุณแม่
เรื่องก็รถ
เอา
มี
เก๋ง
รถใหญ่เอารถใหญ่
อัธยาศัยโอบอ้อมอารี
รถใหญ่เท่าไหร่ก็
สองห้า
กท
หมู่คณะ
สามเก้า
สองห้าสามเก้าสองห้าสามเก้า
รักพี่ รัก
รถสวนนั่น
ไปพี่น้องรถสวน
น้อง เป็นผู้ที่มีน้ำใจ
สวนที่แห่
คันแรก
อันประเสริฐดีงาม
คันแหละ บักเขีย
และเป็นคนที่ร่าเริง
สามหก
สามหกเด้อพ่อพี่น้องอายุเพิ่น
ชอบสนุกสนาน
หก
หก
ในด้าน
สาม
สิบสามปี
ครอบครัว คุณแม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะคุณแม่เป็นอย่างดี
เออบักเขียเพิ่น สามหก พ่อแม่พี่น้อง
แล้วแต่ผู้สิเห็นแหละเนาะ
เป็นคู่ชีวิตที่ดีของสามี
โอ้ผู้จดก็จดนะครับ
ให้ความห่วงใยบุตรธิดาตลอดเวลา
<laughs> ตอนนี้ผู้จดก็จดเด้อพ่อพี่น้อง ผู้จดสิไปซื้อสิไปแช่งแล้วก็มีเด้อพี่น้อง
ด้านประวัติการเจ็บป่วย
บ่ธรรมดาครับ
คุณแม่นีนาคเน
อืม แต่ว่าอาจารย์สมหวังนี่มหัศจรรย์เด้อเพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี้
เป็นคนที่ไม่มีโรคประจำตัว
เออเพิ่นบอกว่า
ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์
หกสี่โต๊ดอืม ก็เลยไปโต๊ดสองเที่ยได้เงินสองเที่ยว่าเด้ออู้บ่ธรรมดานะครับเด้อ
แต่เมื่อวันที่ หกสิงหาคม พุทธศักราช สองพัน อกุศลกรรมใดไม่ว่าจะ
เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งเต่าก็
ครับ
เป็นทาง
พ่อแม่พี่
หก
กาย
น้องเด้อครับ
สามดิ
วาจา
แม่นบ่
ใจ
เพิ่นเบิ่งเต่าก็หกสาม
ที่คุณแม่นีนาคเน
เออ
เออบ้านเลขที่เราก็หกสี่
ได้กระทำไว้ตั้งแต่เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่
เออเต้ากับหกสาม บ้านเลขที่กับหกสี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ทั้งต่อหน้า
เออซื้อขึ้น
และลับหลัง
เออเต้าหกสามบ้านเลขที่หกสี่
ไม่ว่าจะเจตนา
บักเขียอีกดิ
เออบักเขือบักเขือบ่หกสามอ่ะ
หรือไม่เจตนา
เออบักเขียกับหกสามครับงวดนี้จังได้เพิ่นก็ให้
ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรมให้ด้วย
พอเพิ่นบอกว่าคนมาในงานสิรวย
กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดี
สิให้รวย อืม
ที่คุณแม่นี
เพิ่นสิปลดหนี้ปลดสินให้นี่ไหมนี่
ที่คุณแม่นีนาคเน ได้เคยกระทำไว้ จงมาเป็นพลังอำนวยผล ดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ไปสู่สัมปรายภพด้วยเถิด
บ้านเลขที่ หกสิบสี่ เมื่อคืนนี้เด้อพ่อพี่น้อง
เพื่อเป็นการไว้อาลัย
อาจารย์สมหวังปู่แปดศอกกับฝัน
และอุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้ดวงวิญญาณ
ว่าได้บวช ครับถือว่าหวยอยู่แล้วหกสี่
ของคุณแม่นีนาคเน
เต็มเต็ม
ได้ไปสู่สุคติ
อืมสี่สาม เต็มเต็มครับ
ดิฉันขอกราบนิมนต์
ฝากไปเด้อพ่อพี่น้อง
เงินร่วมทำบุญจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อ ตัวแทนมอบโดย นายทองพูนบูรพา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับนะครับนี่ก็คือเป็นเงินทุน ที่ให้ คนที่เป็น นะครับคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
แม่นี่นะครับเด้อพี่น้องเสียชีวิตไปแล้ว
ลำดับแทนมอบโดยคณะสภา องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อทุกท่านค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
หนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบบาทครับพ่อพี่น้อง
ขอบพระคุณค่ะ ลำดับที่หนึ่งค่ะ ทางเจ้าภาพถวายซองให้กับ วัดขันธปานี จำนวน สองพัน บาท และพัดลมสามตัวค่ะ ขอเรียนเชิญตัวแทนค่ะ
ครับ พัดลมสามตัวนะครับเด้อนี่ก็คือมอบ
ค่ะ ถวายซองให้กับวัดขันธปานีจำนวน
อ่า
สองพัน บาทพร้อมกับพัดลมสามตัวค่ะ
สาธุสาธุ
คูณจำนวน หนึ่งพัน บาทค่ะ ขอเรียนเชิญ รองผู้อำนวยการ โรงเรียน หนองแวงฮีคำหมากคูณค่ะ พร้อมกับคณะคุณครูทุกท่านใช่ไหมคะ ค่ะร่วมกันถ่ายภาพด้านหน้าค่ะ ขอเชิญท่านรองทองพูนบูรพาค่ะรับมอบจากเจ้าภาพค่ะ ขอบพระคุณค่ะลำดับที่สี่ขอเรียนเชิญค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สัจธรรมในชีวิตสรีระเรือนกายบนเชิงตะกอนณชาปนกิจสถานที่ทอดไว้เบื้องหน้าของแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน
ครับ
คือสรีระร่างอันปราศจากวิญญาณของคุณแม่มีนาคเน ดิฉันขอกราบนิมนต์พระอาจารย์บุญล้วนสุมโน เจ้าอาวาสวัดขันธปานี